แม่มาหนึ่ง
ถ้าเอาบุคคลมาข้างหลังมันจะมัวต้องเอาธรรมดาน่ะ
เอาข้างบนน่ะมันจะเป็นไฮไลท์
ไม่มัว แล้วมันจะได้กว้างๆชึบน่ะ
เอออ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เห็นป่าน้ำเนี่ยนกเอาหัวออกไปทั้งคุณ เออคืออยู่หลัง อาจารย์
โอเค
มุมสวยมุมสวย
อาจารย์
ไปแล้วบ่ครับไปใส่ครับนี่มื้อนี่ ไปงานใส่ครับนี่
ถ่ายรูปแล้วบ่
เอาบิ๊กซี
ถ่ายรูปยัง เอาทำไม
เอาไทยปลาปูไทยคนไหนลูก
มาไม่ได้ มา
เอานี่เลย
เจ๊ครับ
ให้เป็นไหนก็ได้อันนี้สด
โอเค
เอากล้องพี่ก็ได้
เอากล้องพี่มาแล้วจะได้เอา
สั่งอะไรบ้างนี่เป็น
เต็มครับผม
ลอดช่อง2นะครับลอดช่อง2นะครับ อันนี้ก็กาแฟ ชิมแล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะรีวิวให้หน่อยด้วย
เยอะเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่
ครับเพิ่งเปิดพี่น้องครับ แน่นร้านแล้วครับผม
สวยๆจ้า อะเลิศๆจ้า
โอ้อันนี้ก็สั่งครับผม
อะแซ่บๆจ้า มันแมนบ่ล่ะ
สั่งลอดช่องครับผม แล้วก็อันนี้ครับ เต็มไม่เต็มมือ
สวย
สั่งเยอะมากครับผม
นะครับ อันนี้ส่งไปไหนนี่ไอซ์แลนด์นี่บ้า
อาสเลนบาร์
เอาถ่ายเอาเนี่ยถ่ายเอาเนี่ย
ไทยดูบอส
กล้องกล้องกล้อง
เรามือเราเจ็บแล้ว
ถ่ายได้นะคะ
ป้าแค่หมูปูอินเตอร์นี่ เอากล้องพี่เขาไหม เอาพี่ป้าปูไหน เอาไปให้อะไรใส่นะ คุณย่าอยู่เมืองนอก
ป้าถ่ายให้หน่อย
อ๋อพี่น้อง
สวย
ไอซ์แลนด์
หนึ่งสองสาม
ถ่ายให้น้องสวยๆถ่ายมุมนี้หน่อยเอามุมนี้เนี่ย เออเลิศโอ้ยเลิศเลิศ โอเคขอบคุณมากนะคะ
เต็มร้านแล้วเนี่ย
หมูมั่งเร็ว
เปิดร้านวันแรก
อันนี้สั่งไอซ์แลนด์ไปเมืองนอกแล้วนี่ไปหมดนี่เหรอ
เอาน้ำสิบละไล่บ่
บออันนี้มันกินเองอันนี้ไอซ์แลนด์
บ่
ระวังเค้กมันขวางเปื่อยระวังเค้ก
เค้กน้ำบอกโอเคเอาไปกินบ้าน
ระวังเค้ก
เต็ม
ระวังครับ
ป้าเปิดร้านมือแรกเศร้าๆเนาะ เปิดร้านมือแรกเศร้าๆกับเต็มนั่นแล้ว
เต็มเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวประมาณหลัง10 โมงเนี่ยคือลูกค้าจะมาหลัง10 โมงเยอะมากส่วนมากนะ คอยดูหลัง10 โมง โอ้ยตัวนี้ มาทุกวันได้ไหมอ่ะ ป้าดไปมาอาทิตย์หนึ่งอะเบิร์น้องเงินซื้อเค้กอะไร ราคาเค้กไม่แพงนะครับ หนุ่มๆสู้มากเช้านี้สู้มาก นาริตะก็จะมาเหมือนกันนะครับนาริตะโตเกียวเดี๋ยวกำลังจะหาวันที่เหมาะสมเพราะว่าผมจะเลือกให้ตะมา ผมจะเลือกให้น้องมาแบบว่าวันที่แบบว่า วันเสาร์อาทิตย์แต่ผมกำลังจะจองตั๋วให้โตเกียวมาที่ร้านพรุ่งนี้นะครับผมกำลังดูตั๋วเครื่องบินอยู่กำลังรอพาสปอร์ตจากคุณแม่ น้องอยู่นะครับแม่น้องนาริตะแม่น้องนาริตะแม่น้องโตเกียวอยู่นะครับว่า ได้พาสปอร์ตยังแต่ว่ายังไม่ได้ส่งมาผมรอพาสปอร์ตผมจะจองตั๋วเครื่องบินวันนี้นะครับให้ลูกมาพรุ่งนี้นะครับ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
อะไรนี่ขอดูซิ
ชีสเค้กหน้าไหม้แล้วก็รส
อูอยากกินมาก
นี่เลย
น้องซานต้า
ออเดอร์ออกเร็วมาก
โกกิมาแล้วหนุนพนักงานน่ะ โกกิสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยแต่งตัวหล่อมาก แต่งตัวมางามคนอื่นมาก ใครคือใครนี่ ไปข้างหน้าปะ ป๊าดหล่อแห้ง เอาแมทธิวมาแมทธิวมายังไงนี่ เอาไม่ใช่แมทธิวหรอ
กลัวมันจะว่ากรอบแตก
บอกไฟอบนะคะ
ใครอบนี่
มันก็ประมาณ
ถ่ายรูปบ่เฮา พี่ป้อมถ่าย ไว้ให้หน่อย
พลังกัน วิดีโอ ถ่ายรูปแบบวิดีโอ โอเคครับ เมื่อกี้หนูกดหยุดวิดีโอต่อนะครับ
นะคะเพราะว่าขนมเปี๊ยะอันนี้เอามาให้กินเราเฮง
พิเศษใช่ไหมของมงคล กินแล้วถึงเลยวันที่1ไหมวันนี้ ลอตเตอรี่ก็ว่าจอดอะไรนะมือนี้ปะ ป้าดเพิ่มเบาหวานความดันเหรอคะ
ไม่อันนี้อร่อย
ป้าสั่งอะไรครับวันนี้
ป้าสั่ง รสช่อง
ไปรีวิวเราไปเอาคลิปเร็วเราจะได้ค่าลอดช่องคืน
บอกชื่อป้าที่ล็อกช่องกับ
เคแล้วช่องมาเจ็ดชิด
Merry Christmas Merry Christmas ลอดช่อง I love you
เออ เอา
เป็นไทยป่ะเนี่ย
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ให้น้องเบนถ่ายให้ก็ได้นะคะ ให้เพื่อนที่จะเป็น
คุณแม่มาจากอุบลนะนี่
อ๋อ ไปได้เพื่อน
มาหลายแล้วพี่น้องมัน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ ขอนแก่นเหรอ ทันอยู่วันนี้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ได้ครับมา
สวัสดีครับ กลับบ้านเจอกันเลยครับมาเด้อครับมาเด้อ
ลูกชายอยู่กับแม่หรอผู้ใหญ่ได้ลูกผู้หญิงตั้งกับแม่พี่น้อง
อิจฉาอุดรขอนแก่นมันว่า
หยุดไหมขอนแก่นจะเปิดนะ ขอนแก่นเปิดที่อำเภอเมือง อันนี้สองบอแม่ เราค่อยมาเจอกัน ที่สองบอ ครับเชิญครับเชิญได้เลยครับ
ซื้อลอตเตอรี่กันนะน้องมีค่าคือ
เจ็ดว่ามีหกเลยโอ้ยมี
24
เบนซ์นี่762นี่มันก็อยู่ 72/6
726ได้
อุ้ยตื่นเต้นน่ะ12 ล้านเหรอใช้หมดแล้วเนี่ย
ก็เขาก็เอาไปเปิดคาเฟ่อยู่ขอนแก่น
เออพอดีแหละเอาทุนไปเปิดคาเฟ่อีกอ่ะเลขมงคลวันนี้นะ267
อย่าใบหวย
เอาไปได้ใบไหมไปว่าเขาเลขมงคล ไทยมักเลขใดกันนี่เอาฝรั่งมาซื้อ
67นี่
เขามาซื้อ
อันนี้67
ใส่
607นี่
ท้ายใช้ประตูท้ายไปนี่ 8
76
ตัวไหนครับ
67
บอสตัวไหนครับบอสก็ซื้อตามนี้เลยคือป้าน มันก็มีพอดีเลยเรียงกันเลย12 ล้านตื่นเต้นมาก หายใจไม่อิ่มมากเดี๋ยวเราเอาดีเอ็นเอก่อนเอาดีเอ็นเอก่อน กลัวครับอันนี้เท่าไหร่ครับ เอาแค่นี้
ไปแล้ว80
เมาเบิร์ดแล้ว เอาพี่หนุ่มสแกนจ่ายให้หน่อยเร็วไฟไล่เครื่องไฟไล่อยู่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
อันนี้ผู้หมวดสภ.เมืองอุดรระวังรถต่ำรถระวังรถต่ำ อันนี้มาจากหนองคายแฟนคลับ
ใช่ไหมเอาที่เก็บไปเนี่ยนี่ สแกน
นี่เด้อพี่น้อง
ไปข้างในดีไหมจะได้ไม่
เอาผู้ใดเอารถมาจอดนี่ ติดอีกแล้วนี่ บอสครับ ติดอีกแล้ว
แมนบอ
สามคนเลยสามคนโอเค สวยมากเอาป้ายชื่อด้วย
มาครับมา
ครับผมเชิญข้างในเลยเด้อ เค้กสิหมดก่อนเร็วๆ เค้กสิบก่อนเด้อแลนแลนเด้อ เบนเก็บเป็นแบบ อันนี้ยัง บรรยากาศเอาแบบใส่ดนตรีแบบฝรั่งไหม เอาเขาต่างหากเขาเริ่มติดต่อของเขา นี่ถ้าไปอยู่มุมนั้นแล้วก็เก็บด้วยการนี่เอาป้ายเอายังสิเอาโทรศัพท์ไปที่ตอกนี่เอาจะไปใส่คือแต่งตัวสวยเมื่อเนี่ย ป้าดหัวกระสม เพิ่นล่ำอันมือใดอันบวงสรวง อ๋อ ยังลำคนละ บ้าได้ไปลำ แมน คนหล่อชื่ออะไรน้องอะไร น้องเต้คนนี้ชื่ออะไรครับฮะ ตัวโอ๊ต อย่าลืมเอลแม่มาสู่หมูสลูกเด้อ บอกแม่ว่ามาทุกวันนะครับแม่วางสิเด้อ <laughs> เด้อบอกแม่ว่ามาทุกวันนะครับแม่วางสิเด้อลูกเด้อ <laughs> คนจิตใจดีขอบคุณครับผม เป็นไงบ้างครับได้ชิม พ่อได้บอ แสบอยู่บอเอ่ยโอเค แม้กาแฟแก้วแรกเป็นไงบ้างไม่หมดเลยดูดยอมมาก <laughs> ของกูอยู่ไหนร้านกาแฟกูอยู่ไหน อ๋อ ขอบคุณครับผม วันนี้คืนนี้แสดงอยู่กันทราลมบอกคืนนี้ศรีสะเกษนะครับว้าวอะไรนี่บริจับเด้อเมื่อกี้ทำทางซิเด้อ ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือที่รับชมอยู่ตอนนี้ภาคอีสาน ที่รับชมตอนนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ชั้นสองก็มีนะครับลูกค้าเวลามาก็ แล้วก็ที่จอดรถเราก็มีอยู่แล้วผมไปทำคลิปจอดรถให้ อันนี้ ผู้ใดเหยียบตัวก็อีกขึ้นเป็นร้อยเกือบครับเนี่ย